หัวข้อต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการตั้งค่าแบบทดสอบหรือว่าตั้ง Quiz Setting นะคะ ส่วนที่จำเป็นที่ไม่ตั้งไม่ได้เลยนะคะ มีหัวข้อไหนบ้างนะคะ เราจะไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนหลักๆนะคะของตัว Quiz Setting เนี่ย ก็คือหลักๆเลยก็คือในเรื่องของ Timing นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เวลาที่อาจารย์สร้าง Quiz ใหม่นะคะ อาจารย์จะต้องมาตั้งค่าตรงนี้ทุกครั้งนะคะในส่วนของส่วนอื่นๆเนี่ย ความจริงแล้วตัว default ของระบบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องปรับแต่งหรือว่าตั้งค่าอะไรมากมายนะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ตามตัว default ที่ระบบมีไว้ให้นะคะ แต่ว่าตัวหลักๆที่อาจารย์จะต้องเข้ามาตั้งค่าจริงๆเลยเนี่ย ก็คือส่วนของ timing ตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนของ open the quiz นะคะ แล้วก็ส่วนของ close the quiz ก็คือส่วนที่จะเปิดให้นักศึกษาเข้ามาทำข้อสอบนั่นเองนะคะ ส่วนตรง close the quiz เนี่ยก็คือส่วนที่การตั้งค่าเวลาที่จะปิดไม่ให้นักศึกษาเข้ามาทำ quiz นี้แล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือส่วนของ time limit ค่ะ หรือว่าการจำกัดเวลาในการเข้าทำข้อสอบนะคะ ส่วนนี้เนี่ยอาจารย์จะเลือกเปิดไว้หรือว่าปิดไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาหลักๆที่ระบบยึดนะคะ ก็จะเป็นตัวเปิดกับปิด quiz ตัวนี้นะคะ ก็คือหากตั้ง 2 ตัวนี้ไว้แล้วเนี่ย ตัว time limit ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งไว้ก็ได้นะคะ แต่ว่า time limit เนี่ยมีไว้ทำไมนะคะ ก็คือจะมีไว้เพื่อที่ใช้นับเวลาถอยหลังนะคะ เมื่อนักศึกษาเข้าทำข้อสอบแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าจอแสดงเวลาถอยหลังนะคะ ว่าตอนนี้ quiz เนี้ยจำกัดเวลาที่เท่านี้ เมื่อเขากดทำไปแล้วมันก็จะมีถอยหลังให้นะคะ ก็อาจจะเปิดไว้หรือปิดไว้ก็ได้นะคะ นี่แล้วแต่ความต้องการของอาจารย์เลยนะคะ ทั้งนี้นะคะตัว quiz เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าแบบยืดหยุ่นได้นะคะ นั่นก็คืออาจารย์สามารถที่จะเปิดช่วงตั้งค่าช่วงเปิดแล้วก็ปิด quiz เนี่ยไว้กว้างกว่าตัว time limit ได้นะคะ ซึ่งหน่วยของ time limit เนี่ยเป็นการจำกัดเวลาในการเข้าทำข้อสอบใช่ไหมคะ หากอาจารย์ต้องการที่จะให้นักศึกษาแต่ละคนเนี่ยทำ1ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ว่าอะลุ่มอล่วยให้นะคะ ให้ทำได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเนี่ย อาจารย์ก็สามารถที่จะมาตั้งตรงวันเปิด quiz นะคะ ก็คือเปิดให้ทำตั้งแต่ 9 โมง แล้วก็ให้ทำได้จนถึง 4 โมงเย็นนะคะ แต่ว่ามีเวลาให้ทำเนี่ย 1 ชั่วโมงเท่านั้น แบบนี้ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นส่วนที่เป็นรูปแบบการส่งคำตอบเข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งตัว default เนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวส่งอัตโนมัตินะคะ เมื่อเวลาหมดคำตอบก็จะถูกส่งเข้าไปในระบบโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็จะ ไม่มีข้อมูลคะแนนที่ตกหล่นแน่นอนนะคะ ระบบบังคับส่งให้เลย ในส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อเกรดค่ะ ส่วนที่จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในหัวข้อของ attempt allow นะคะ หรือว่าการอนุญาตให้เข้าทำตัว quiz นี้กี่ครั้งนั่นเองนะคะ อาจารย์สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ ว่าจะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าทำกี่ครั้งนะคะ แล้วก็จะยึดคะแนนครั้งไหนเป็น คะแนนหลักนะคะ ก็สามารถตั้งค่าเพิ่มเติมตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนของ Review Option นะคะ ซึ่งโดย default ของระบบแล้วเนี่ย ก็จะปิดการแสดงผลทุกส่วนไว้เลยนะคะ ส่วนนี้คืออะไรนะคะ ส่วนนี้ก็คือ เป็นการแสดงผลเกี่ยวกับตัวข้อสอบนะคะ แสดงผลในแต่ละช่วงค่ะ ก็คือจะมีช่วงที่กำลังทำนะคะ ข้อสอบ มีช่วงที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว หลังจากทำข้อสอบเสร็จทันทีนะคะ ช่วงที่ quiz ปิดแล้วนะคะ หรือว่าช่วงหลังจากที่ทำข้อสอบไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้แสดงผลส่วนต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็จะได้แก่ส่วนของ attempt นะคะ ก็คือ แสดงส่วนของคำตอบที่นักศึกษาทำนะคะ ส่วนของ mark ค่ะ ก็จะเป็นการแสดงคะแนนนะคะ ส่วนนี้เนี่ยถ้าเปิดไว้ก็จะแสดงว่า ใน quiz นี้นักศึกษาได้กี่คะแนนนะคะ จากเต็มเท่านี้นักศึกษาได้คะแนนเท่านี้นะคะ แต่ว่าจะไม่รู้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิดนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วน right answer นะคะ ก็จะแสดงเฉลยนะคะว่าข้อไหนคือข้อที่ถูก หากอาจารย์เปิดไว้นะคะ ก็จะแสดงผล ตามที่อาจารย์เลือกไว้เลยนะคะ